ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ตอนนี้หนึ่งทุ่มกับสิบเอ็ดนาทีนะครับ ว่าจะไม่อัดก็อัดได้นะครับ แต่ว่า <laughs> ก็พูดน้อยหน่อยแล้วกันนะครับ ก็มีฟุตบอลสกอร์สูงมาฝากกันสองคู่นะครับ มีมาฝากกันสองคู่เนาะ ก็จะมีคู่แรกเนี่ยกำลังจะเตะแล้วครับ อีกประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ อยู่ในศึกยูฟ่า ยู สิบเก้า นะครับ เป็นการพบกันระหว่างกรีซกับมอนเตเนโกร ย้ำนะเตะทุ่มครึ่งนะ ก็ราคาตอนนี้กรีซเนี่ยต่อประมาณลูกลบสิบแหละนะครับ กดน้ำกรีซนะครับ แล้วก็มีครึ่งควบลูก หกหก นะครับ ผมมองว่าคู่นี้มีโอกาสออกสกอร์สูงแรกนะครับ ไม่พูดเยอะอะเนาะ มีโอกาสออกสกอร์สูงแรกเนาะ ก็สูงแรกในแนวทางของพวกเราเนี่ยอยู่ที่หนึ่งลูกครึ่งควบนะครับ แล้วก็ครึ่งลูกนะครับนะ อ่า ก็ตอนนี้ราคาหนึ่งลูกน้ำมันหกสิบสามแล้ว ก็เชื่อได้ว่าถ้ามันไม่ซัดกันนัวตั้งแต่ช่วงแรกเนี่ย ก็เชื่อได้ว่าราคาหนึ่งลูกน้ำสวยๆ เพื่อนๆน่าจะกดทันนะครับ ส่วนท่านไหนจะกดที่ราคาหนึ่งลูก ครึ่งควบลูกหรือครึ่งลูกก็อยู่ที่วิจารณญาณอยู่ที่จังหวะและโอกาสของแต่ละคน แต่ผมมองว่ามีโอกาสสูงนะครับ ที่คู่นี้จะมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกนะครับ และถ้าไม่มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกอะเนาะ ผมก็มองว่าคู่นี้มันไม่น่าจบลงด้วยสกอร์ ศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็ย้ำหลังนะครับ ย้ำหลังเนาะ แต่ว่าในการย้ำหลังคู่นี้ผมขอรอนะครับ ขอรอหน่อย ไม่ไม่กดย้ำหลังทันทีนะครับ ก็ขอรอเริ่มไล่กดตั้งแต่ลูกควบนะครับ ตั้งแต่ลูกควบเนาะ แล้วก็ไล่ลงไปที่หนึ่งลูก ที่ครึ่งควบนะครับ ที่ครึ่งลูกนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่จังหวะที่แต่ละคนจะชื่นชอบแล้วกัน แต่ว่าราคาแรกที่ผมให้ให้กดก็คือลูกควบนะครับ ส่วนสูงแรกเนี่ยก็เลือกเอาเลยนะครับ เลือกเอาเลยนะ นี่นะ อยู่ในอันนี้เตะทุ่มครึ่งนะ <laughs> เขียนอีกครั้งแต่ผมเพิ่งอัดคลิปก็เลยไม่เอาเนื้อหาที่เยอะ แล้วก็เสียงมันก็ไม่ไหวด้วยนะครับ ทีนี้ในคู่ที่สองเนี่ย ถัดไปอีกครึ่งชั่วโมงครับสองทุ่มนะครับ อยู่ในเซกุนด้าสองสเปนนะครับ เซกุนด้าสองสเปนวันนี้ก็มีนะผมเขียนก่อน ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น เนาะอ่าสองทุ่มเป็นอีบาเจอกับเลสซิ่งเดฟอลนะครับ ก็คู่นี้สถิติการเจอกันเนี่ย เรียกได้ว่ามีประตูตลอดนะครับ มีประตูตลอดถึงแม้ว่า ราคาสูงเต็มเกมเนี่ยมันจะดูน่ากลัวหวาดหวั่นมากครับ <laughs> แล้วก็ สูงแรกก็ดูน่ากลัวหวาดหวั่นมากครับแต่ผมมองว่าคู่นี้มีโอกาส จากสถิติ ที่ที่ดูนะครับจากสถิติที่ดูเนี่ย สูงแรกตอนนี้กดได้นะครับตอนนี้กดได้ ก็บางท่านบอกว่านะแต่โอกาสที่มันจะมีเม็ดเดียวเนี่ยสูงนะอ่าใช่แต่ว่า เพื่อนๆอาจจะกดกันเสียดายที่ครึ่งควบลูกก็ได้นะครับลงไปหน่อยนึงก็กดไป อย่างมีหนึ่งร้อยบาทก็จะกดไปเท่าไหร่ล่ะนะแล้วก็ ราคาครึ่งลูกน้ำสวยๆก็ค่อยตามไปถ้ามันยังไม่ยิงนะครับเพราะงั้นตรงนี้ผมเขียนให้ก่อนเนาะ สูงแรกก็เลือกเอาที่ระหว่าง ครึ่งควบนะครับ กับครึ่งลูกเนาะ ส่วนถ้า สูงแรกไม่มาย้ำหลังเนี่ยผมเชื่อว่าย้ำหลังเนี่ย ราคาตอนพักครึ่งออกมาเนี่ยมันก็น่าจะอยู่ที่หนึ่งลูกแล้วแหละนะครับเพราะราคาเปิดมันมาน้อยนะครับ อันเนี้ย เชื่อว่าคู่นี้ไม่จบศูนย์ศูนย์นะเออไม่จบศูนย์ศูนย์นะคู่นี้ตามหาเม็ดหนึ่งไม่ว่าจะเป็นครึ่งแรกหรือครึ่งหลังเราก็ตามหาประตูแรกประตูเม็ดหนึ่งอะนะครับ อ่ะมีสองคู่นะมีสองคู่นะสั้นๆอีกสิบห้านาทีคู่กรีซจะเตะแล้วแล้วก็อีกถัดไปอีกครึ่งชั่วโมงคู่อีบาก็จะเตะแล้วนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับก็กดโดย เชื่อใจท่านเป็นสำคัญนะครับใจท่านใหญ่กว่าเสมอนะครับ อ่ะประมาณนี้โชคดีทุกท่านครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ